สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการหมอความมหาชนนะครับ ทุกวันเสาร์แบบนี้เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 50 นาทีทาง Nation TV ช่อง 22 นะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมฟุกจรชัยนะครับ หมอความมหาชนยังอยู่กันที่สำนักงานอัยการสูงสุดอยู่นะครับ และวันนี้ผู้ร่วมดำเนินรายการกับผมนะครับ ก็คือคุณโกศลวัฒน์ อินทุจันทร์ยงนะครับ รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด สวัสดีคุณโกศลวัฒน์ด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเราคุยกันถึงเรื่องของคดีสะเทือนขวัญ แล้วก็เป็นคดีที่สังคมจับตามองอย่างมากคือแอมไซยาไนด์นะครับคุณโกศลวัฒน์และวันนี้ก็ว่ามีหลายคนเหมือนกันนะครับที่กำลังสับสนแล้วก็กำลังตั้งคำถามกับเรื่องของบทลงโทษทางกฎหมายอยู่ว่าแอมไซยาไนด์เนี่ยปัจจุบันนี้นะมีการแจ้งข้อหาเนี่ยนะครับโดยตำรวจเนี่ยแจ้งจับทั้งหมดเนี่ย12
ครับ
รายแล้วมีเหยื่อ 12 ราย และข้อหาที่โดนก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อน ซึ่งในทางกฎหมายนั้นถือว่าหนักมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่เรื่องของตัวกฎหมายที่ตอนนี้สังคมตั้งคำถาม และมีการถกเถียงและสับสนกันอยู่ก็คือว่า แอมเนี่ยบอกว่าแอมมาตั้งครรภ์ กฎหมายนี่มีการคุ้มครองตรงนี้ ก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของโทษประหาร อันนี้ต้องให้คุณโกศลวัฒน์อธิบายแล้วครับ
ครับ ก็วันนี้นะครับสังคมก็อาจจะเริ่มมีความกังวลนะครับในประเด็นที่ว่า ข่าวที่ปรากฏนั้นนะว่าแอมตั้งครรภ์อยู่เนี่ยจะสามารถดำเนินการไปถึงโทษสูงสุดนะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนที่พนักงานสอบสวน แจ้งมาว่าเป็นข่าวเป็นข้อหานั้นนะครับโทษสูงสุดคือประหารชีวิตสังคมก็กังวลแล้วครับว่าถ้าอย่างนี้จะประหารชีวิตได้ไหมเพราะว่าตั้งครรภ์อยู่นะครับในมุมนี้ครับสำนักงานสุดจริงๆเราก็ยังไม่ได้รับสำนวนจากพนักงานสอบสวนนะครับอัยการก็คงต้องดูสำนวนการสอบสวนว่ามีครรภ์อยู่จริงหรือไม่
ครับ ครับ
ประเด็นแรกนะครับส่วนประเด็นต่อไปกฎหมายเนี่ยครับวิธีพิจารณาความอาญา จะมีอยู่ทั้งหมด267มาตรา
ครับ
นะครับมีอยู่ ใน7ภาค ซึ่งกระบวนการสุดท้ายเนี่ยครับมาตรา247หรือท้ายๆเลยอ่ะคือภาคที่6ครับก่อนจะสุดท้ายภาคที่7ของกฎหมายถึงจะไปบัญญัติเรื่อง หญิงใดจะต้องโทษประหารชีวิตถ้ามีครรภ์อยู่ให้รอไว้ จนพ้นกำหนด3ปีนับแต่คลอดบุตรแล้วเนี่ยนะครับ ไปบัญญัติไว้ในตอนท้ายๆเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับทาง
ครับ
เราคิดว่าควรจะได้ความรู้เนี่ยกระบวนการวันนี้สังคมที่ควรจะสนใจและห่วงใยกันอย่างยิ่งคืออะไรครับ
ครับ
ทุกท่านครับถ้าวันนี้เรากำลังสนใจคดีนี้เรากำลังเห็นใจกับผู้สูญเสียในคดีนี้เรากำลังมองว่าสังคมเรากำลังเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่ควรทำคืออะไรครับกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเขาลำดับเป็น step แล้วครับเหตุเกิดปุ๊บใครคือผู้เสียหายครับ
ครับ
ใครที่จะไปแจ้งความได้บ้าง ไปดำเนินการตามนั้นหลังจากนั้นเราเป็นพลเมืองดีเราอยากเห็นหลักฐานใครที่เห็นอะไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านมีข้อมูลหลักฐานไม่จะเป็นภาพวงจรปิดหรือภาพจากกล้องหน้ารถท่านเก่าใครมีรีบไปให้พนักงานสอบสวนครับวันนี้ผมเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาให้ข่าวแล้วนะครับ
ครับ
ท่านรองผบ.ตร.ท่านก็ลงมาดูเองว่าใครมีหลักฐานใดขอให้เร่งระดมส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ดำเนินคดีได้ครบถ้วน
อืม
ในทุกๆคดี สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันไปแล้วนะครับว่ามีอยู่รายหนึ่งบอกว่าเสียชีวิตไปหลายปีแล้วคาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากเหตุการณ์ จากเป็นเหยื่อของแอมแล้วก็มีแค่มรณบัตรซึ่งเราบอกไปแล้วว่าอย่าห่วงครับ
ครับ อืม
หน้าที่ของเราทำได้ดีที่สุดที่ทำได้คือไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบ
อืม
ว่าท่านนะครับเป็นคนในครอบครัวของคนที่เสียชีวิตแล้ววันนี้ท่านมีมรณบัตรแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเคยเข้าไปพบกับแอม
อืม
นะเรื่องอะไรรายละเอียดยังไงท่านก็ไปเล่าให้พนักงานสอบสวนเพื่อไปสอบสวนหาความจริง
ครับ
เห็นไหมครับพอสอบสวนตรงนี้กระบวนการถึงจะเข้าไปสู่ว่าหลักฐานพอฟ้องไหม
อืม
ถ้าพยานหลักฐานพอฟ้องเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะส่งสำนวนให้อัยการเสนอความเห็นควรสั่งฟ้องในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
อืม
กี่กรรม กี่ราย นะครับที่สูญเสียไปทำสำนวนมาเสร็จแล้วส่งอัยการอัยการก็จะมาพิจารณาครับถ้าหลักฐานครบถ้วนก็สั่งฟ้อง
อืม อืม
พอฟ้องก็สั่งฟ้องถ้ายังไม่ครบสมบูรณ์อาจจะสอบสวนเพิ่มเติมหลังจากนั้นเอามาดูต่อ ถ้าสอบสวนเพิ่มแล้วพอครบถ้วนก็สั่งฟ้องไปได้อีกเช่นเดียวกัน
ครับคือจะสรุปอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนจะไปถึงเรื่องของการพิจารณาบทลงโทษอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปัจจุบันนี้เองเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีความสงสัยเรื่องของบุคคลหรือญาติของท่านเนี่ยที่มีการเสียชีวิตแบบอาจจะเกี่ยวเนื่องมาจากแอมไซยาไนด์ตอนนี้ก็ให้ไปที่พนักงานสอบสวน
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็นำหลักฐานไปให้เท่าที่ท่านมีแต่ถ้าเกิดว่าท่านนึกย้อนกลับไปเนี่ยถ้าพอจะมีหลักฐานที่พอจะทำได้ว่ามีการเชื่อมโยงกันจริงๆกับแอมไซยาไนด์ท่านก็เอาไปให้พนักงานสอบสวนพอเขาสอบสวนเสร็จปั๊บเรียบร้อยเนี่ยเขาจะได้พิสูจน์ได้ว่ามันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับคดีของแอมไซยาไนด์จริงหรือไม่ถ้ามากกว่า
ครับ ครับ
12 รายจริงๆมันก็จะเป็นการเพิ่มบทลงโทษแล้วก็จะเป็นหลักฐานชั้นดีในการส่งสำนวนด้วยถูกไหมครับ
ถูกครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราจริงๆวันนี้นะครับถ้าเราดูจากกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในช่วงนี้ในเวลานี้สิ่งที่ต้องทำนะครับรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุดพนักงานสอบสวนท่านจะต้องทำหน้าที่ของท่านอยู่แล้วแต่เราเป็นประชาชนเราเป็นญาติผู้เสียหาย
อืม ครับ อืม ครับ
เราเป็นฝ่ายผู้สูญเสียหรือเป็นพลเมืองดีร่วมมือกันสิครับ
อืม
นะหาพยานหลักฐานหาข้อมูลให้มากที่สุดเพื่อส่งให้พนักงานสอบสวนเขาได้ไปประกอบเป็นพยานหลักฐานในสำนวน
ครับ อืม
นะครับหลายๆคดีสำนักงานอัยการสูงสุดเคยดำเนินคดีขึ้นแล้วนะครับ
ครับ
ไม่มีประจักษ์พยานนะพยานแวดล้อมจำนวนมากวัตถุพยานแวดล้อมจำนวนมากหลักฐานต่างๆเรารวบรวมจนพอฟ้องและก็ดำเนินคดีจนศาลลงโทษมาได้บ้างแล้วก็มี
อืม ครับ
ทั้งนี้อยู่ที่บนพยานหลักฐานและกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายที่เราจะทำ
ครับ
ทีนี้ต่อจากเมื่อสักครู่ครับ
ฮะ
พอส่งสำนวนอัยการแล้ว
ครับ
อัยการก็จะต้องไปยื่นฟ้องศาล
อืม
ก็ต้องไปสืบพยานก็คือนำพยานหลักฐานทั้งหมดที่ท่านจะให้กับพนักงานสอบสวนตอนนี้
พยานแวดล้อมด้วย
ครับทั้งหมดมีอะไร
ทั้งหมดเลย
ไล่สืบไปทุกเรื่อง
ครับ
จนครบ
อืม
หลังจากนั้นจำเลยจะต่อสู้คดีอย่างไรจำเลยก็จะเอาพยานของฝ่ายจำเลยขึ้นมาต่อสู้
อืม ครับ
จะมีบุคคลจะมีเอกสารจะมีภาพถ่ายวิวกล้องวงจรปิดหรือจำเลยจะมีอะไรก็ส่งเข้ามาสู้คดีกัน
ครับ
สู้คดีเสร็จจึงจะเข้าไปสู่การพิจารณาพิพากษาของศาลชั้นต้น
อืม
เมื่อศาลชั้นต้นตัดสินปุ๊บนะครับคดีนี้ข้อกล่าวหาเขาคืออะไรครับฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ถือว่าหนัก
ประหารชีวิตโทษสูงสุด
ครับ
ถ้าศาลตัดสินนะครับถ้านะครับ ก็จะต้องไปสู่กระบวนการ อุทธรณ์
อืม
โดยอัตโนมัติเนื่องจากเป็นโทษอัตราสูง
ครับ อืม
ไปศาลอุทธรณ์เพราะฉะนั้น เรื่องนี้กว่าจะตัดสินกว่าจะไปศาลอุทธรณ์กว่าจะดำเนินกระบวนการตามที่เรากล่าวมา ผมคิดว่า เลยปีหรืออาจจะ2ปี
ครับ
นะครับอย่างรวดในชั้นต้นนี้เพราะฉะนั้นกระบวนการที่มีข่าวว่าตอนนี้ ตั้งครรภ์อยู่จะทำให้รอดจากโทษประหารเนี่ยผมคิดว่าไกลมากนะครับอย่าเพิ่งกังวลกับเรื่องนี้เลย
อืม อืม อืม
วันนี้หน้าที่ตามกฎหมายวิทยาซึ่งมีอยู่267มาตรานะครับอย่าเพิ่งไปถึงมาตรา247เลยนะครับเราเอาตอนนี้ว่าการรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนนั้นน่ะ พลเมืองดีญาติผู้เสียหายนะครับและคนที่ห่วงใยเรื่องนี้ถ้าท่านเห็นอะไรท่านก็ส่งเข้าให้พนักงานสอบสวนครับร่วมมือกับพนักงานสอบสวนสนับสนุนให้พนักงานสอบสวนทำงานเพื่อรักษากฎหมายให้ยุติธรรมให้กฎหมายมีประสิทธิภาพถ้าคนผิดผิดจริงก็จะต้องเจอหลักฐานที่นำไปสู่การพิสูจน์ความผิดไปสู่การลงโทษนะครับถ้าคนผิดไม่มีหลักฐานหรือไม่ได้ทำผิดนะครับก็ย่อมได้รับประโยชน์จากกฎหมายซึ่งกระบวนการยุติธรรมให้สอบสวนให้ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งทุกฝ่ายครับให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับจริงๆตอนนี้ยังอยู่ที่ขั้นตอนเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับก่อนที่จะไปสู่กระบวนการในการพิจารณาต่างๆนานามากมายและสำคัญที่สุด
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับว่าแอมเนี่ยท้องจริงหรือไม่จริง
เราได้ทราบจากข่าวนะครับแต่ว่าพยานหลักฐานที่จะปรากฏหรือรายงานการสอบสวนเนี่ย
ได้ทราบจากข่าว ต้องรออีกทีหนึ่ง
ยังไม่มีครับ
ต้องรออีกทีหนึ่ง
อัยการยังไม่เห็นนะครับ
ครับแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าจะมีเหยื่อของแอมทั้งหมดเนี่ยกี่คน
ครับ เพิ่มขึ้นอีกกี่ราย
นะไอ้ตรงเนี้ยถ้ายิ่ง
นะครับ
มีคนเข้ามาแจ้งเยอะหรือหลักฐานเชื่อมโยงไปได้เยอะว่าตกเป็นเหยื่อของแอมจริงๆมันก็จะเป็นการมัดตัวและเพิ่มโทษให้กับแอมไซยาไนด์ได้มากขึ้นถูกไหมครับคุณกุศวัสดิ์ครับ
ใช่ครับเพราะว่า 1ชีวิตถือเป็น1กรรม
ครับ ครับ
ทำผิดกี่กรรมนะครับเวลาพนักงานอัยการทำสำนวนเสร็จเนี่ยครับพยานหลักฐานพอฟ้องเนี่ยเขาก็จะฟ้องเป็นขอให้ลงโทษกี่กรรม
อืม อืม
แล้วก็ขอให้ศาลเนี่ยนับโทษต่อ
ครับ
เรียงกระทงลงโทษแล้วก็นับโทษต่อนะครับเพราะฉะนั้นลงโทษเป็นกรรมไปครับแล้วแต่ผู้เสียหายที่มาแจ้งความแล้วแต่พนักงานสอบสวนที่รับแจ้งความแล้วรวบรวมสำนวนพยานหลักฐานให้ดีที่สุดที่จะนำเข้าสู่สำนวนนั้นตรงนี้แหละครับจึงกลับมาสู่ประเด็นที่ว่า
อืม อืม อืม
เราอย่าเพิ่งมองข้ามไปถึงกฎหมายมาตรา
อืม ครับ
247 แค่มาตรา2เนี่ยครับเป็นผู้เสียหายไหมแจ้งความดำเนินคดีเริ่มต้นกฎหมายเนี่ยเราเป็นลำดับดำเนินการแล้วก็มาตรา
อืม
247เนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยศาลตัดสินแล้วเนี่ยตรงนี้ยังไม่ใช่เรื่องที่ศาลจะลงไปดูเลยนะครับ
อืม
247เนี่ย ที่ห่วงเรื่องหญิงตั้งครรภ์เนี่ยเป็นบทจบของราชทัณฑ์แล้วนะครับ
อืม อืม
ถึงระบุไว้ว่ามาตรา247นั้นน่ะคดีที่จำเลยต้องประหารชีวิตห้ามมิให้บังคับตามคำพิพากษา
ครับ
แปลว่าหลังคำพิพากษาที่จบแล้วนะครับอาจจะจบจากศาลฎีกาด้วยซ้ำไปจนกว่าจะได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติประมวลกฎหมายนี้นะครับว่าด้วยอภัยโทษแล้วเห็นไหมครับมันจะต้องไปเข้าสู่กระบวนการเรื่องอภัยโทษอีก
อืม
ว่ามีหรือไม่ถึงจะไปสู่วรรคสองครับหญิงใดจะต้องประหารชีวิต
ครับ
ถ้ามีครรภ์อยู่ให้รอไว้จนพ้นกำหนด3ปีเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้คือกระบวนการสุดท้ายของกรมราชทัณฑ์
อืม ครับ
นะครับซึ่งขอให้เราเฝ้าดูข่าวแล้วติดตามข่าวเป็นระยะไม่อยากให้ท่านกังวล
อืม
กับเรื่องว่าจะประหารหรือไม่ตอนนี้สิ่งที่ควรกังวลหรือควรใส่ใจดูแลสังคมนะครับ
อืม
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ใครเห็นว่าเรามีพยานหลักฐานอะไรที่เป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจวันก่อนก็เห็นครับที่ผู้ดูแลสำนวนคดีเนี่ยเขาก็ออกข่าวว่าท่านใดที่มีพยานหลักฐานใดได้โปรดส่งให้พนักงานสอบสวน นะครับ
แต่คำถามหนึ่งที่ผมขออนุญาตถามแทนประชาชนแล้วก็คนในสังคมที่เขาตั้งคำถามว่าแล้วปัจจุบันนี้โทษประหารยังมีอยู่ไหม
มีครับโทษประหารยังมีอยู่นะครับเพียงแต่การจะประหารชีวิตหรือไม่เป็นไปตามการดำเนินการตามกฎหมาย
อืม ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าจำเลยรับสารภาพชั้นสอบสวนก็จะเป็นดุลพินิจศาลนะพิจารณาว่า
อืม อืม
รับสารภาพที่เป็นประโยชน์การพิจารณาก็มีสิทธิ์ได้ลดโทษ
อืม ครับ
แต่ศาลก็เคยมาแล้วนะครับว่ารับสารภาพเพราะ เนื่องจากจำนนต่อหลักฐานท่านก็เคยไม่ลดโทษ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้นะครับโทษประหารชีวิตในประเทศไทยจริงๆเรายังมีอยู่กฎหมายยังเขียนอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนจะดำเนินการประหารได้อย่างไรนั้นเนี่ยก็เป็นไปตามพยานหลักฐานเป็นไปตามคำรับสารภาพหรือเป็นไปตามการพิจารณาคดีในศาล
อืม
แล้วสุดท้ายนะครับเมื่อศาลตัดสินแล้วยังมีกระบวนการหลังจากนั้นนะครับ
อืม
ที่ราชทัณฑ์จะต้องไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ครับก็อยู่ในขั้นตอนต่างๆนานาบ้านเราแล้วก็เรื่องของทางกฎหมายนั้นก็อย่าเพิ่งเป็นกังวลจนเกินไปนะครับเพราะว่ายังไงกฎหมายเราก็ให้ความยุติธรรมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาเนี่ยอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ดูรายการของเราอยู่แล้วก็ฝากถึงท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับว่า
ครับ
จากนี้ไปเนี่ยเราควรจะทำให้สังคมของเราดีขึ้นอย่างไรเราควรจะทำให้สังคมของเราน่าอยู่ขึ้นได้อย่างไรโดยการเป็นพลเมืองที่ดี
ครับ
นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ